มันจะไม่ใช่ลูกโป่งเขาเรียกว่าอะไร
ลูกโป่งม้า
เด็กม้าน้ำ ม้าน้ำไหนเป่าได้เยอะยังดูดิ ไหนดูดิ
เยอะแล้ว
ไหน
เดิน
หืม ไหน เป่าเองเหรอ เก่งมากเลย เก่งมากเลยทำไมเป่าได้อะ นิ่ม
เออ
เมื่อ เป่าอีกเป่าอีก ปึ้งอ่ะเป่าอีก เป่า อันนี้ได้มาจาก เป่า อันนี้ได้มาจาก CJ นะครับอันนี้ซื้อนมครับ ได้เป็นของแถม ของแถมมาจากนมนะครับ อันนี้ เป่าเองเลยนะครับไม่ต้องใช้เครื่องนะครับใช้คน เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยโอ้โหเก่งมาก ดูนะครับเป่า
แล้วรีบปิดรีบปิด
ไหน
ได้แล้วได้แล้ว
ได้ยัง ไหนโชว์ดิ อันนี้
แข็ง
สุดยอดเลยครับเป่า เขาเรียกว่าอะไรนะ
ปลา
ไม่ใช่ปลา เขาเรียกม้าน้ำ อ่ะชกชก โอ้โห อ่ะชกชก ทำไมไม่ล้มอ่ะ โอ้โหเตะเลยเหรอ ไม่ยอมล้ม ไม่ยอมล้มไม่ยอมล้ม ไม่ยอมล้ม อ่ะ ปึ๊บโอ้โหตีลังกาแล้วเอาลุกขึ้นไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะกระเด็นแล้วอุ้ยตีแรงนี่เดี๋ยวกระจกแตก เบาเบาเบา
เมื่อกี้เสียงดังปังเลย
โอ้โหกระเด็นเลยเหรอ ฮึบ อือหือ อือหือพังแล้วนะประตู
ปลา
อือหือ
เป่าอีกป่ะ
เป่าอีกเป่าอีก
มันไม่ค่อยจะ มันไม่ค่อย
นะ
กูจะเอาหนักๆวันนี้
เป่าหนักๆเลย
หนักไปอ่ะ
ไหน
เอาเบาๆ
เดี๋ยวมันมักเอาหัวลงเลยสัตว์นี่
กินแล้วตีอ่ะห้อยห้อย
หากแตก
น้าบีดูนะ ดูเป้
กินเขาแล้วสิ
น้าบีดูนะ
แล้วก็ลองแทง
ก็ดู
อือหือไปแล้ว
เขาก็ได้เห็น
เอามาให้น้องนี่ให้น้องลงมาเล่นเลย ได้แล้วได้ของเล่นแล้ว
น้องแล้วอุ้มน้องแล้ว
ได้ของเล่นแล้ว อ่ะมานี่มานี่ นี่มาให้น้องเล่นตรงนี้มาเอามาดิ นะ
นอนไว้จับอยู่อ้ายจับอยู่
มาให้น้องเล่นบ้าง เอาตั้งไว้ตั้งไว้ อ่ะน้องน้อง อ่ะจุ๊บจุ๊บน้องก่อนจุ๊บน้องก่อนจุ๊บน้องจุ๊บ อ่ะจุ๊บก่อนจุ๊บ
พอนะ
จุ๊บอย่าอยู่เฉยให้น้องทำเอง
มากินน้ำที่ท้องจะไปดู
อ่ะจุ๊บก่อนจุ๊บน้อง ได้น้องแล้วน้องน้องสวัสดีจ้าน้องก่อนสวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้า จ้าก่อนจ้าก่อนอ่ะ ทำไมไม่ล้มอ่ะน้องทำไมไม่ล้ม
ไม่อยากให้เมีย
อ่ะจุ๊บน้องจุ๊บน้องก่อนจุ๊บน้อง
นั่น
อ่ะจุ๊บน้องก่อนจุ๊บน้อง อ่ะจุ๊บจุ๊บก่อน เดี๋ยวจะโดนน้องมันนะน้องบอก
มันจะแตกบ้างใส่น้องเหรอ
ไอ้น้อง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 อยู่ไหน อ่ะน้อง ไอ้น้องให้น้อง
ถ้ามันไม่สั่งมาอีกของผู้ชาย
นี่เก่งมากเลย
ถ้าไม่สั่งมาอีกตอนเป็นเทน
อะจึมอะจึม อะจึม ไหนไหนไหนน้องอยู่ไหน น้อง ไปไหนไปไหน ไปไหน มาเอาน้องเร็วมาเอาน้องเร็ว มาเอาน้องไปเร็ว
ลิซ่าก็บอกว่าเตะไม่ล้มด้วย
มัน
โอ้ยมันแข็งขนาดนี้
เรียกน้องมาเล่นดิ
มันก็ดูอะไร
อืม
ทักมวนบ่ได้เลย
เป่าอีกเป่าอีก เป่าอีก
โอ้โหหนัก
เปียวน้องไปเร็วน้องไปแล้วน้องไปหาแม่เปียวน้องมาก่อน เปียวน้องมา
ถ้าพ่อบอกว่ามันสุดเลย
บอกให้เปียวน้องมาลุก
แป๊บนึง
ไปน้องมาก่อนลุกขึ้น นี่นะครับของเล่นของแถมมาจากนมนะครับซื้อนม นะครับ อึ๊บอ่ะน้อง
มาสิน้อง
พนามาตรงนี้เร็ว
นะ
นั่นนั่นนั่นเห็นไหมน่ะว่าแล้วมันจะล้ม
ไปบอกเด้อคนนี้คนซื้อกินมาได้เด้ เละ
ทำไมเรา
หอมแล้วจนเละแล้วบ่มีแล้วอ่ะ คือบ่ไปผ่าเอา ดูอยู่บ้านมันไง
อยู่บ้านก็มีคือกัน หน่วยหนึ่ง
บอก ซื้อมาคือกัน
แม่ เอาไปมีขาย
สุกแล้วบอก
เอา
อยู่บ้าน
ไปแล้วไปแล้ว
แต่ตัวนี้มันสุกแล้ว
เอ้ย
ตัวนี้นี่ขันมืออื่นมืออื่นบ่เป็นหนังสือ โอ้ห้องยังขาด
เอามานี่เร็วมาของเล่นมานี่เร็ว อ่ะเปล่า
แล้วพี่เป่าเก่งไหม
เก่งมาก
ดูดูดูใหญ่สุดแล้ว อันนี้ดู
เห็นไหมเห็นมันนี่แล้ว
อันนี้ดู
เห็นมาหาลุงแล้ว
แม่บี
โอ้เก่งมากเลย มันจะห่วงว่าเธอเกิดมานั่นแหละ
น้ำเองหนู น้ำอี
เออเอาเข้าไป
ให้น้องเล่นด้วยอ่ะน้องให้น้องเล่นด้วยเร็ว บืนบืนบืน
จริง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 
อะไรอะไรเนี่ย
จริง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 
ดึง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 
อืม
ดึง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 อะไรเนี่ยได้ยังไงดึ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 งอะไรดึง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 อะไรยังไงนะอะไรนะอะไรยังไงสอนหน่อยได้ยังไง ยังไงนะยังไงนะเต้นยังไงนะเอาไปดิ อะดึงเจ้าดึงอะเต้นยังไงนะพี่อยากเต้นจังเลยเนี่ยอย่างนี้เปล่าอย่างนี้เปล่า
เดี๋ยวโดนน้องมันนะ
อะดึงเจ้าดึงดึงอะเจ้าอะดึงดึงเจ้าอะดึงดึงเจ้าเจ้า จับสิคะจับจับเนี่ย จับสิคะจับจับเนี่ยใช้เท้าดิใช้เท้าแบบเท้า
สนุกเหรอ สนุกเหรอเล่นไง
อะดึงดึง
สนุกไหมเนาะ
อะดึงดึง
อือหือ ให้น้องมาน้องมาแล้วน้องมาแล้วให้น้องเล่นอ่ะตี อ่ะตี จึงอ่ะจุ๊บน้องก่อนจุ๊บน้อง
มาหาลุงแล้ว
อันนี้ดูเตะ
อ่ะจุ๊บน้องก่อนจุ๊บน้อง
ไป ไปเด้อ
มา
ไปแล้วเด้อพี่จู
บ๊ายบาย
บ๊ายบายลูกบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไปไหม
เอาดู
ไหน ทำอะไร
เอาเป่าใส่ให้มันต่อยแตกเลย
โอเคอ่ะวันนี้เอาแค่นี้ อึ๊บ อื้อหือ เขาเรียกตัวอะไร อือหือ หมัด โอ้โหกระเด็นกระเด็น เบาได้เบา
เบาได้เบาใช่ไหม
อือหือ
ไม่ตีกันเลย ตอนนี้ จะไปไหน
อ่ะโอเคเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยเล่นพรุ่งนี้ต่อครับสวัสดีครับก่อน
ดูนะ นั่งมันได้ไหม